กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เอา
ปู่
นะครับเป็นไงปู ฝันดีบ่ย่ำตัวไหน
FC พลคนบ่ทันเข้าใจ
บ่เข้าใจเอาปู
กาฝากมันเป็นกาฝากมี
อ๋อครับ
น้ำมันอยู่ในนี่เพิ่นกาฝากอยู่ในหลอดเนี่ย
กาฝากเป็น
พลคนขอเบิ่งกาฝากก็เพิ่นเอาใส่ในหลอดนี้แล้ว
ครับ เป็นฝากตะเคียนทองบ่ครับ
ฝากตะเคียนทอง
ท่านผู้ชมนะครับผม
มาว่า ไปแล้ว20กว่าเซนแล้ว FC ทักมา
อ๋อ ครับ
นั่นล่ะ
ก็มีเพิ่น
ก็บูชาก็ ทอเก่านั่นล่ะ
ครับ
ว่า มันก็ไป20กว่าเส้น
ครับ
น่าอยากได้กัน บางคนก็ โทรมาถามหมายเลขบัญชีบางคนก็ให้เบอร์ไป
ครับ
แล้วเจ้าก็โทรมานะ
ครับ
เล่าก็ว่าเขาเทสแต้มเดียวโอ้ย
FC ว่าอยู่ครับบ่ตรงมือบ่หรือจังไหนเอารัฐบาลไทยก่อนปู
โอ้ย
นะครับ
มัน ออกว่าตรงมือมันก็เป็นท่านล่ะ
ครับ
เฮ็ดยาก
ลาวบ่ปู
บัดนี้เลขน่ะมันเฮ็ดเบิ่งมัน งวดนี้หลายกว่าซุเที่ยเด้องวดนี้หลายกว่าซุเที่ย เลขมันได้คือกัน
อันไหนหลายปู
เลขมันคือกันเนี่ยว่าเรียกว่าเลขลายหางเอาเล่าบ่
รัฐบาลไทยปูย้ำไทยก่อน ครับ
ได้ยินบ่ล่ะ ไทยไทย
<laughs> เออ
แม่งผู้ขาบาปเด้อ เนี่ยจะต้องดีคือเราเลย
ครับผม งวดนี้ก็บ่ตรงมือได้ปัว งวดนี้ก็17นะครับท่านผู้ชม17มกราคม67งวดแรกของปีครับผม วิ่ง9เหมือนเดิม
วิ่งเก้าบนตัวเดียว
ครับ
91
ครับ
99
ครับปู
94ถ้า 7มาหลัก10ถ้า7มาบนจะมาในตำแหน่งหลัก10
9 ครับ
8บวก9ล่างเป็น17 7ดับหน่วยบนถ้ามาคือหลัก10
ครับ อ๋อ
ปีหนึ่งที่ผิดอยู่ 2-3 เที่ย
ครับปู
บาลีเลขล่างอ่ะ ดับ7
7เนี่ยบ่มาหลักหน่วย
7ขันมาคือหลัก10
มาคือมาหลักสิบ อ่า เก้านี่มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยบ่ปูเนี่ย
เก้ามาได้10ได้หน่วย มาได้ทั้ง
แต่ว่า ให้วิ่งเก้าบน
บน ตัวเดียวเก้ามาได้ทั้ง 10ทั้งหน่วยแต่ว่าเลขนั่น
บนเก้าตัวเดียว ครับ 7 9นี่ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
ก็เลขทับนี่ก็ขันกลับกับมีตัวนี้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 ก็
บ่ต้องกลับ
มันก็เลขเบิ้ลเนาะ 9119 9449 7997กันกลับกันมีเท่านี้
เอาถ้าเจ็ดบ่มาหลักหน่วยแม่ปูก็ตรงๆเลยตัวครับนี่79
7ขันมันมามันไปหลักสิบแต่ว่าก็อย่าประมาทมันปีหนึ่งมันผิดสามเทีย
ครับโอ
ไล่เบิ่งในเรื่องเลย
้ ให้กลับไว้นำ
เอาเลขล่างบวกกันบวกกันแล้วมันจะดับหน่วยบน
อืม ครับ
ถ้ามาคือ10บนไปหลักสิบได้
ครับ งวดที่แล้วนี่ปู อ่า
กาเลขเด่นมันก็มีเนี่ย
งวดก่อนมันดับตัวไหนไอ้สองตัวล่างมันออก
89ออก
89 งวด
89 ก็บวกกันมี17
ก่อน89ออกตัวไหนปู
งวดก่อนน่ะมันออก85เด้
85บวกกันได้สาม
ใน3ก็นับล่างเด้
สามดับล่าง
บัดนี้1ลบ5ก็เหลือ4 4นับล่างกันเด้มันก็ไปบนเด้
ครับ
บัดนี้ก็1ลบ9หน่วยมันออก89บ่1 ลบ9เหลือ8ออก89ได้เนาะ
ครับ แมน
บัดนี้1 ลบ 9เหลือ 8 8 ดับล่าง
ลบเก้าแมนเหลือแปด แปดดับล่าง ครับ
ล่างยังฟันตัวเก่าอยู่ล่ะ5
ล่าง ครับ
ล่าง5
วิ่งห้า
5 5
ครับ
5 2
ครับ
5 7 5 3มีเท่านี้ล่ะ
ครับปู แปดดับล่างเนาะปูเนาะ
วันที่
17ครับ
17มีเท่านี้ เลขมันยังอยู่ตัวเก่าอยู่บ่ได้เปลี่ยน
ครับ บ่จับสามตัวบ่ปู ปู ปู ปูครับ สามตัวมีบ่
ตามตัวมันเอาบ่ถือจักเที่ยดอกตามตัวเศร้าบ่ถือจักเที่ย
<laughs> เอาสองตัวถือกับพ่อ
แต่สองตัวไกลมันถือเอา
ครับสองตัวถูกกับพ่อเอา
มันถือ
เน้นเนี่ยปูเน้นตัวไหน
นะ
เอาสีแดงๆนะปู
เลขนั่นคันมันเด่นนั่น เฮ็ดตามสูตรมันก็ตัวนี้ล่ะ
ครับ อืม เน้น เด่นตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
9 7 7 7 9
แต่ว่าให้เน้นเจ็ดมาอยู่หลักสิบครับ เน้นเจ็ดมาอยู่หลักสิบนะครับเป็น79นะครับแต่ปูว่า
บ้านนี้เลขนั่น
ครับ
ให้สังเกตดีๆเลขบน3ตัวมันเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับ เลขบนสามตัวก็จะเหลือตัวหนึ่ง
มันเอาไว้บนตัวหนึ่ง
หาซีซี อ๋อเหลือซี
น่าระวัง
เขาจะ เหลือไว้ตัวหนึ่ง โอ
มันต้องเอาไว้ตัวหนึ่งจนได้
้ ครับ
ขันมันบ่เอาตัวมันก็จะเอา4นี่ละไว้อีกนั่น
เอางวดนั้น757
มันเอา5ไว้เห็นบ่
เหลือหาไว้หาหลักร้อย
กูก็ว่าหามักหา ไป
ครับ
มันไปอยู่หลักร้อยมันบาดนี้ถ้าจะวิ่งนะมันบาดนี้ก็4นี่
แมนปู ครับ
มันต้องเอาไว้ตัวหนึ่ง
สี่ต้องเหลือ ครับ
5บวก4เป็น9 9ก็ต้องมาบน
เก้าต้องมาบน
ว่าหัน7กับ7บวกกันเป็น14
ครับ
ปูดับ4มันดับบ่อยู่เห็นบ่นั่น
<laughs>
ยอมรับอยู่ว่าดับบ่อยู่
ครับ
บัดนี้4บวก5 5บวก4เป็น9 9 มาบน
ครับ เก้ามาบน
นี่ละมีเท่านี้
ล่างนี่ปูเน้นคู่ใดล่าง เน้นคู่ไหน
ล่างนั่น
ครับ
มากเลขตัวนี้
มักเบิ้ลมาครับ 55โอ้จะ
นะ ครับ
5553
นั่นล่ะไม่เท่านั้น
ครับ 50มาได้
บ่ได้50บ่ได้51ก็บ่ได้
ครับ มาเบิ้ล
58ก็บ่ได้51ก็บ่ได้58 50 59ก็บ่ได้
จะมาแต่เบิ้ลเทละปูคือจะมาแต่เบิ้ลเทละปูเนี่ย
มันเกี่ยวย่านมันออกเลขรถบ่าวเฒ่า
ครับ ออก50มีแล้วปู
บางหันมันไปอยู่ข้างหน้าเนาะไปอยู่กลางเนาะ55เนาะโอ้ย
5544 อันนะ
มันน่าที่ว่า55เนาะ455เนาะ
หก
มันจะออก5 จี
หกกับสองก็ไปอยู่ทั้งหน้านะปูเนาะอยู่ทั้งไทยได้กันยังไข่ เอาท่านผู้ชมนะครับ
หลักร้อย มันถึงยากเอาสองตัวนี่ก็พอแต่ว่า
ฝันดีบ่ปูฝันดีบ่
มันก็บ่ฝันบ่ทันได้นี่เลยนะบ่ฝัน
ท่านได้ฝัน ท่านได้ฝันท่านผู้ชม
ความฝันนั่นก็ฝันใกล้ๆมือมันตามที่จริงใกล้ๆมือเรียกว่าพุ่นน่ะ
ครับ ครับ เอา
แต่ว่าเลขมันสิอั้นอยู่นี่
ตัวไหนปู
นี่แล้ว
79
เก้ามันไม่ได้อั้น <laughs> ตัวนี้อั้นตลอดปีดิ
แม่นอยู่ปู ครับ
คันมันจังมันเฮ็ดเบิ่งแล้วมันตรงกับเขาอยู่นี่มันเลขดัง
ครับ ดังปูติดเก้าเนี่ย
มันตรงกับเลขเขา
เพราะว่าสูตรตอนนี้ผู้ใดก็ได้สูตรมาคือกัน ได้สูตรมาคล้ายๆกัน นะครับสูตรก็คือ หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนครับก็จะได้เลขเด่นมันก็เลยเด็ก
มันก็เฮ็ดตามสูตรเนาะเลขหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันมันมาตัวหนึ่ง
แมน ครับ ก็เลยได้เด่นคือกัน ครับผม
ร้อยมาไล่มันก็ลง7ลง9เนาะ
ครับ เอาลอยมาไล่บนเป็นหกบ่ปู
คันมันไปร่วมกันมันก็ไปร้อยมาไล่เลย
ครับ
นั่น
อืม นี่ท่านผู้ชมร้อยมาลัย นะครับ544นะครับ3ตัวบนนะครับ2ตัวล่าง89นะครับกระจับบวกกันพี่น้อง
มันเคยว่าน้ำกันเด้อ
8บวก 9 ได้7นะครับ4บวก8ได้2 4บวก4ได้8 5บวก4ได้9นะครับบวกลงมาได้พี่น้องเด้อ9บวก9บวก8ได้7 8บวก2ได้0 2บวก7ได้9นะครับไหลลงมาพี่น้อง7บวก0ได้7 0บวก9ได้9นะครับ7บวก6 7บวก9ได้6นะครับผมก็จะได้สูตรร้อยมาลัยนะครับร้อยมาลัยปูก็จะจับนี่ครับเวียน3ตัวนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับกระตรง79 79บน นะครับท่านผู้ชม
มาไล่เบิ่งนั่นเลขวันคู่เลขวันที่17ของทุกปี
ครับ
วันที่เดือนหนึ่งวันที่17นี่ มันต้องติด 7มันออกปีนั่นวันที่17วันอังคารน่ะออก519กับ47เนี่ยวันอังคารวันที่ 17ปี66
ติดเจ็ด ครับ ครับปู
1947
ครับเอาปูนี่หาศูนย์มาได้อยู่ด้วยเนี่ย50นี่มาได้เลยปูเนี่ย นี่
50
นะครับ50มาได้ที่ปู4 5 6 7 8 9
อ้าว มันเป็นได้อยู่เด้อบ่าวเฒ่า 50มันเป็นได้อยู่เด้
ครับ
มันบ่ได้ถูกมันบ่ถูกตัด
ครับปูเห็นป่ะครับ แต่ว่าหาหนึ่งหาหนึ่งนี่บ่ได้ นะครับหาสองนี่บ่ได้หาสองนี่ตรงกันบ่ได้
เนี่ย นี่
ครับผม
มันเหลือเท่านี้เลข5 1 2 3 4 5หาง นอกนั้นตัดออกไปเบิดแล้ว
เอา
52ก็บ่ได้59ก็บ่ได้
ครับ
58ก็บ่ได้51ก็บ่ได้
ครับ
51อันนี้54
ครับ
ขันมันไปมันก็สิไปลักษณะนี้อัน5ไป
ครับปู
55
55 53
53
ครับ
50
50ครับผม
57
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ16มกราไอ้17ได้พี่น้องเด้อ17มกราคม67นะครับผมปู่578ยังย้ำยังเน้นนะครับเน้นไหนครับบนวิ่ง9ครับผม91 99 94 7เก่าเด้อพี่น้องเด้อถ้า7มา7มาหลัก10นะครับหลักหน่วยก็มีโอกาสมาแต่ว่าปูว่าให้เน้นที่7หลัก10ครับเด่นที่79นะครับตัวร่องคือ94กับผมวิ่งล่างวิ่ง5เม็ดเดียวนะครับ55 52 50 57 53เน้นให้55กับ53ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ50ปูว่ามาได้นะครับเนาะปูเบิ่งในสูตรแล้วปูเพิ่มให้เข้าไป นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับผม ให้ได้โชคได้พี่น้องเด้องวดแรกของปีนะครับผมงวดนี้ตัวแรกปูคือนางยิ้มนะครับผม
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ผู้ใดทักมา